Five, four, three, two, one.
สวัสดีครับ วันนี้พวกผมจะมาศึกษาดูงานเศรษฐกิจพอเพียงที่บ้านของคุณคมกิจ สมาชิกของผม ผมนายจักรพงษ์นักฤภัย
ผมนายอนันตชัยไทยเจริญพร
ผมนายอนุพงศ์สุขเกษม ผมนายธีรศักดิ์สิงห์แก้ว
ไปศึกษาดูงานเลยครับ
อยู่ดีด้วยกันก็ไม่เห็นจะมีอะไรที่ใจไม่มองหน้ากัน พอถึงเวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยนเริ่มจะ
ครับ
ครับ
นี่กิจทำอะไรครับ
เลี้ยงปลาครับ
แล้วทำไมต้องให้ เขาเรียกว่าอะไร
อันนี้เรียกว่าแหนครับ
ทำไมต้องให้ ไม่กินอาหารอะไรพวกนี้ครับ
ก็เลี้ยงผสมกันไปครับ ให้อาหารบ้างให้ พวกแหนพวกอะไรพวกนี้บ้างอยากก็กินครับ
แล้ว ที่คมกิจเลี้ยงปลาอะไรบ้างครับ
ตรงนี้ก็จะมีปลาปลานิล ปลาตะเพียนปลายี่สกครับ
อ๋อ แล้วมันต้องเลี้ยงไงครับเป็นเดือนถึงจะขึ้นได้หรือไง
ระยะเวลาการเติบโตก็ประมาณอยู่ที่ หกเดือนถึงหนึ่งปี ถ้าเราจะเอาใหญ่เลยก็เลี้ยงเป็นปลาปีไป
แล้ว ที่คมกิจเลี้ยง ไปขายเองหรือเอาไว้กิน
ก็เลี้ยงไว้ขายด้วยก็เลี้ยงไว้กินด้วยครับ
ต้องมีช่วยทำสักทีแค่นี้จะได้ไหม ให้บอกบ่อยๆก็ไม่ไหว จะโกรธกันเกลียดกันกัดกันก็เท่านั้นถ้าต่างคนต่างไปก็พอไว้และสุดท้ายวันนั้นจะคงไม่เหลือใคร อะไรที่ดีที่คนคนนี้ช่วยทำแค่นี้จะได้ไหม ให้บอกบ่อยๆก็ไม่ไหว กลับกันถ้าฉันทำทั้งหมดอย่างเธอแต่เห็นเห็นกันว่าเธอจะร้องและโวยและวายจะเป็นจะตาย ซึ่งไม่เธอต้องโดนอย่างฉันซึ่งไม่เธอต้องเจออย่างนั้นก็รู้รู้ดีกันอยู่ว่าความเกรงใจที่เธอนั้นไม่เคยมีลองโดนดูสักทีเธอจะไม่ไหว กลับกันถ้าฉันทำทั้งหมดอย่างเธอก็เห็นเห็นกันว่าเธอจะร้องและโวยและวายจะเป็นจะตาย ซึ่งไม่เธอต้องโดนอย่างฉันซึ่งไม่เธอต้องเจออย่างนั้นก็รู้รู้ดีกันอยู่ว่าความเกรงใจที่เธอนั้นไม่เคยมีลองโดนดูสักทีเธอจะไม่ไหวกันถ้าฉันทำทั้งหมดอย่างเธอก็เห็นเห็นกันว่าเธอจะร้องและโวยและวายจะเป็นจะตาย ซึ่งไม่เธอต้องโดนอย่างฉันซึ่งไม่เธอต้องเจออย่างนั้นก็รู้รู้ดีกันอยู่ว่าความเกรงใจที่เธอนั้นไม่เคยมีลองโดนดูสักทีเธอจะไม่ไหว